ແລ້ວບັດນີ້ອັນພໍ່ເຈົ້ານະຢູ່ໃສອີ່ລະ ຢູ່ໄທນະ?
ຢູ່ພະລາມ 2.
ຢູ່ພະລາມ 2.
ໂດຍ.
ພະລາມ 2 ນີ້ມັນເປັນຈັງຫວັດຫຍັງ?
ບໍ່ຮູ້.
ໂອ້ ອ່ະ ແມ່ນວນຊິຖາມຄວາມຮູ້ສຶກເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາແລກໆ ເອົາແບບທີ່ວ່າໃຈຢາກໄດ້ ໃຈຕັ້ງໄວ້ນີ້ ຄວາມຄິດເຈົ້າແບບ ເພື່ອອະນາຄົດ ເຈົ້າຢາກໄດ້ຫຍັງອີກລະ ມາກທີ່ສຸດ? ຮະ?
ເຮືອນຢູ່.
ເຈົ້ານອນທາງໃດອີກລະ? ປະຕູທາງເຂົ້າເລີຍບໍ່? ອ້າວ
ມຸ້ງຫຼັງດຽວ.
ມຸ້ງຫຼັງດຽວ. ຄືນອນບ່ອນປະຕູເຂົ້າເລີຍລະ? ຈະໄດ້ໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ນອນທາງນີ້ ເຈົ້າຊິນອນສົ່ງພຸ້ນ.
ບໍ່ມັກນອນໝ່ອງມັນແຄບ ຢາກນອນໝ່ອງທີ່ມັນກວ້າງ.
ໂອ້. ກາບສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວນວນບ້ານປ່າອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍມາພົບມາພໍ້ສາວນວນມື້ນີ້ເນາະ ທາງສາວນວນກໍເຂົ້າມາໝູ່ບ້ານດົງໝາກຢາງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນໃນຊ່ອງຢູທູບເນາະ ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນທີ່ເຂົ້າມາຫານ້ອງເພິ່ນ ແຕ່ທາງສາວນວນກໍເຂົ້າມາຄັ້ງແລກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ທາງນ້ອງເພິ່ນທີ່ໄປທີ່ມາເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າມາກໍຄືຊິຖາມທາງນ້ອງເພິ່ນວ່າໃຊ້ຊີວິດແບບໃດ ຫາກິນຫາຢູ່ແບບໃດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດິນດອນຕອນຫຍ້າເປັນດິນຂອງນ້ອງບໍ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນອາໄສຊາວບ້ານເພິ່ນຢູ່ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຕ້ອງໄປຖາມທາງນ້ອງເພິ່ນ ແຕ່ກໍຄືຄັ້ງແລກຊິເຂົ້າໄປຖາມ ຫຼືວ່າຊິໂອ້ລົມກັບນ້ອງເພິ່ນເນາະ. ກໍຄືທາງນ້ອງເພິ່ນນີ້ເປັນລູກເຄິ່ງໄທລາວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ລາວນີ້ເປັນຄົນລາວເນາະ ແຕ່ສ່ວນພໍ່ນີ້ເປັນຄົນໄທ. ຈັ່ງໃດກໍລາຍລະອຽດພຸ້ນລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປໂອ້ໄປລົມ ໄປໄຖ່ຖາມທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍທາງສາວນວນກໍເດີນທາງມາຫາທາງນ້ອງປາຈີນເນາະ. ໂອ້ໂຕ ເຮືອນຊານລ້ານແປ້ນນ້ອງບໍ່ນີ້ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບ່ອນເມືອທີ່ຄັນນີ້ໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຢູ່ໃນ
ສະບາຍດີອີ່ລະ. ເອົາ ຄືຢູ່ໃນແທ້ລູກ? ໄຂປະຕູດູ ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄຂໄດ້ ໄຂຊຸກ ຊຸກ ຊຸກ ຊຸກໄປ ຮະ? ຊື່
ປາຈີນ.
ປາຈີນ ປາຈີນ.
ໂດຍ.
ອາຍຸຈັກປີລະ?
13.
13 ປີແລ້ວ.
ໂດຍ.
เจ้าอยู่จักคนนี่นะ
สาม
สามคนกับไผล่ะ
ກັບພໍ່ກັບແມ່.
พ่อแม่
ໂດຍ.
โอ้ พ่อแม่ยังอยู่นำชุมเจ้าบ่
ໂດຍ.
พ่อใหม่บ่ล่ะ
ໂດຍ.
โอ้ จังว่าก็ได้แบบว่า เห็นในคลิปเขานะ คือว่าอันพ่อเจ้าเป็นคนไทยแม่นบ่
ໂດຍ.
เอาแล้วแม่เจ้าไปไสซั่นมื้อนี้
ໄປກ່ຽວເຂົ້າ.
เกี่ยวข้าว
สบายดีน้องล่ะ
ສະບາຍດີ.
โดย
ไปเกี่ยวข้าวแล้วเจ้าเข้าโรงเรียน
ໂດຍ.
พ่อใหม่แหละคนบ้านใดอีกเนี่ย
ປາກຊ່ອງ.
ปากซองนะหาน้ำ
ໂດຍ.
แล้วมาเอาแม่เจ้าอยู่พี่
ໂດຍ.
เออ <sighs> เนาะแม่เราก็บ่อยู่
เพิ่นไปไสซะน้องละ
ກ່ຽວເຂົ້າ.
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำยามเกี่ยวคือไปเกี่ยวรับจ้างบ่หรือว่านาตัวเอง
ກ່ຽວຮັບຈ້າງ.
เออ
นาเจ้าเด้
เกี่ยวรับจ้าง
ບໍ່ມີ.
บ่มีเลย
ໂດຍ.
อยู่กันจักคนนี่น้องละ
ສາມ.
สามคน
ໂດຍ.
คือไผแน่
ພໍ່ກັບແມ່.
พ่อกับแม่ก็คือเจ้านำ
ໂດຍ.
ให้กินข้าวแล้วบ่
ກິນແລ້ວ.
กินกับหยังน้องละ
ກັບໝົກປາຊິວ.
ปลาซิว
เจ้าเรียนฮอดไสได้ล่ะ
ມ.3.
ม.3 ตะกี้เจ้าอยู่ไสตะกี้น่ะ
ຕະກີ້ນະ ກໍຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່
อยู่ทางไหน
ທາງບ້ານເໜືອ.
บ้านเหนือ
ໂດຍ.
บ้านนี้บ่
ໂດຍ.
แต่ว่าอยู่บ้านเหนือ
อันนี้ใต้บ่นี่
ໂດຍ.
ย้าย
อันนี้นั่นดินเจ้าบ่อีกล่ะ
ບໍ່.
ดินไผล่ะ
ຂອງນ້າສາວ.
ของน้าสาวน้องสาวแม่
ບໍ່ແມ່ນນ້ອງແທ້
น้องแท้
ໆ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງແທ້ໆ.
บ่แม่นน้องแท้ๆหมายความว่าแนวใดอีกล่ะ
ๆไผซะ
เป็นนับถือกันซื่อๆบ่
ໂດຍ.
โอ้น้องฮักน้องเพลงแบบเรื่องเคยกันซื่อ
ໂດຍ.
แต่ทางแม่เจ้านี่บ่มีดินมีดอนอยู่แม่นบ่
ໂດຍ.
ก็เลยมาเพิ่งพาเพิ่น
ແມ່ນ.
เพิ่นให้อยู่เด้อหรือว่าแนวใดอีกล่ะสามีหรือว่าแนวใด
ກໍໃຫ້ຢູ່ຊ່ຳເຊົາມີບ່ອນຢູ່ກ່ອນ.
สามไร่สามีเนาะ
ໂດຍ.
อะไรจะปลุกเจ้าสร้างนี่อยู่กันจักปีแล้วนี่
ເກືອບ 6 ປີແລ້ວບໍ່.
โอ้6 ปีแล้ว
ແມ່ນ.
เอาแล้วอันนั้นได้ซะแม่เจ้านี่เป็นคนบ้านใด
ເປັນຄົນບ້ານດົງທາ.
ดงทาลงเทิง
ໂດຍ.
เออ
ແລະເອື້ອຍມາເອົາຜົວຢູ່ພີ້ກໍເລີຍມາ.
โอ้ ใครนั่นล่ะ
รู้จักบ่
<laughs>
ไผแน่
หมู่เดียวกันบ่
บ่แม่นหมู่
อ้าย
บ่แม่นอ้ายนำ
เฮียนนำกันบ่
คนละห้อง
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 รู้จักกัน
อืม
เจ้ามาชูบ่
สู่หยัง
ก็คือเจ้านี่เป็นลูกสาวคนเดียวเนาะอีหล่ะเนาะ หืม
เอ้า
มีหยังคือว่าบ่บัดนี้
มีอ้ายนำ
มีอ้าย อ้ายแท้ๆ บ่ หรือว่าอ้ายอีกพ่อหนึ่ง
อ้ายอีกพ่อ อ้ายแท้
อ้ายแท้ๆ
แต่คนละพ่อ
เออ เว้าง่ายๆ ก็คือแม่เดียว แต่ว่าคนละพ่อ
พ่อเดียวกัน
พ่อเดียวกันอีก
ถือว่าเป็นพ่ออันน่ะลูกคนไทยคือกัน
โดย
โอ้ ถือว่ามีสองคน ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง แล้วบัดนี้อันพ่อเจ้าน่ะอยู่ไสอีหล่ะ อยู่ไทยนะ
อยู่พระราม 2
อยู่พระราม 2
โดย
พระราม 2 นี่มันเป็นจังหวัดหยัง
บ่ฮู้
โอ้ ฮู้แต่ว่าพระราม 2
โดย
แต่ว่าอันเจ้าจากมาแต่พ่อเพิ่นจักปีล่ะ น้อยๆ บ่ หรือว่าใหญ่แล้ว
กะประมาณ 2 เดือน แม่กะเอามา
มาแต่
ถือว่าบ่ฮู้ซะเนาะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยังเลย
ถ้าแม่บ่เว้าสู่ฟังนี่บ่ฮู้เลย
เออ ข้อมูลต้องถามแม่อันนี้เนาะอีหล่ะ
โดย
เออ แล้วเจ้าอัน หลังจากที่ยูทูบเบอร์เพิ่นเข้ามานี่ พ่อเจ้าได้ติดต่ออิหยังมาหาอยู่บ่ มีอยู่บ่
มีเฟซอ้าย
โอ้ อ้ายเจ้าน่ะอยู่ไทย
โดย
อายุจักปีอ้ายเจ้าอีหล่ะ
15
เอ้า เพิ่นติดต่อมานำอันทีมงานสายบุญบ่
โดย
โอ้ ได้คุยกันแล้วติ
กะยังบ่ทันได้คุยกับพ่อ
โอ้ แต่ว่าได้คุยแล้วกับอ้าย
โดย
โอ้ ถือว่าฮู้กันแล้วซะนะ
เนาะ อ้ายเพิ่นว่าจั่งใดแน่ซะน้องละ
กะสิว่าจั่งใด
เพิ่นว่า เอ้ย จั่งซั่นจั่งซี้ สิมาเยี่ยมมาหาแบบนี้ มาดิน
กะอยากมาอยู่เพิ่นกะ
เออ แล้วเจ้าอยากไปหาเพิ่นอยู่บ่
อยากไป
แต่ว่าหน้าพ่อยังบ่เห็นบ่อีหล่ะ
เห็นแต่ในรูป
อ๋อ ได้มีอยู่บ่รูปเพิ่นอยู่นี่
มี
ให้นะ มาเบิ่ง
ดูอีหล่ะ อยากเห็นนะเอื้อยก็ได้ แม่นวลก็อยากเห็นคือกัน โอ้
โอ้ อยู่ในโทรศัพท์เลย
มีโทรศัพท์อีกได้
ซื้อใหม่บ่น้องละ
ซื้อแต่โดนแล้ว
จักปีแล้วนี่เจ้านี่
โทรศัพท์บ่
บ่ เจ้าน่ะอายุจักปีละ
13
13 ปี <laughs> คือกันกับน้องบ่เนาะ
หน้าตาคือกับน้องบ่จ๊ะ
คือมืดแท้น่ะน้อง
มืดแท้ละ เปิดแสงดีกว่า โอ้โต
นี่ให้หน้าคือกันบ่
คือกันเลย
ก็คือว่าอยากสีมืดๆเนาะสาวนวล
ขออนุญาตเด้อเนาะขอ
โทรศัพท์น้อง
อา
อนุญาตเบิ่งรูปพอ แพะใส่กัน โอ้จมูกตาคือกันกับเจ้าอีหล่ะ
เออแม่นจมูกของเจ้าอยากคล้ายๆ
อ่า โอ้แต่เพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้วติล่ะ
ยัง
ยังโสดอยู่
อืม คือพ่อยังบ่ได้ติดต่อมา
เออ ติดต่อมาแต่อ้ายแต่ว่าพ่อนี่บ่ได้คุยกับเจ้าเนาะอีหล่ะ
อืม
โดย ยัง เพิ่นบ่ว่าง
เออก็คืออันอ้ายเจ้ากับพ่อเจ้านี่เพิ่นอยู่นำกันบ่
โดย
อืม
ถือว่าได้อันพ่อเพิ่นได้โอ้ได้ลมกับอันแบบว่ารู้จักกันแล้ว
อาๆ
แต่ว่าถึงแม้บ่ได้คุยกันแต่ว่ารู้จักกันแล้ว
โดย
อื
อื
ม
ม อืมๆนึกว่าเจ้ายังบ่ได้พ้อพ่อนะ
<chuckles>
พ้อแล้วเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
พ้ออ้ายอีก
อา
อ้ายก็จื่อน้องได้อยู่บ่อ้าย
บ่รู้เลย หากะเห็น
เอ้อ สงสัยจื่อแม่เนาะ
โดย
อาจสิจื่อแม่
อืม
มาตั้งแต่ติดภาระเดือนสองเดือนก็บ่รู้อิหยังคือเนาะ
แม่น
แต่ว่าอันผู้พ่อนี่เอากันจักปีแล้วซะผู้พ่อใหม่นี่
แต่จำความได้ก็เห็นเลย
อืม
ถือว่าหลายปีอยู่ซะเนาะอีหล่ะ
โดย
แต่เพิ่นมีน้องแล้วบ่
บ่มี
บ่ได้มี
โดย
อ๋อ
ผ่าออกก็เลยบ่ได้มี
อืม
พาเจ้าบ่ออก
โดยผ่าหดสอง
บ่ได้คลอดเอง
ก็เว้าง่ายๆคือแม่เจ้าเฮ็ดหมัน
โดย
อ๋อ ถือว่าเอาก็เอาซื่อๆบ่ได้ลูก เรือนซานน้องก็เนาะ
อืม
อันนี้เรือนแท้ๆบ่อีหล่ะ
แท้
ฝนตกมาบ่ได้รั่วบ่ได้หยังบ่น้อง
เบิ่งค่ะ เป็นนวลช่องๆเบิ่งมันอยู่มานอน
ก็รั่ว
รั่วอีก
โดย
ให้มึงนอนบ่ได้กั้นบ่น้อง โล่งๆแบบนี้เลย
ก็บ่ โดย
พ่อนอนกับหักกับแม่
โดย
อืม เป็นจั่งใดสาวนวล
ร้อนอ้าวแน่นี่เนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
อืมยังอะนะยกขึ้นไทยลาว
ถ้าเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่คือเจ้าซื้อกินเนาะอีหล่ะ
โดย
น้ำในไผพื้นได้ใช้อยู่ไสลูก
ก็ต่อนำเพิ่น
ต่อน้ำมันมาที่อันแม่เจ้านับถือเป็นน้องสาวนี่บ่
โดย
เออเพิ่นก็ให้ใช้
โดย
แต่เวลาเสียไผเด้ซะ
ก็เราเสีย
เจ้าเสียคนเดียว
อืม
โดย
อ้าวบ่ได้แบบว่าครึ่งหนึ่งเพิ่นครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่งบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
เดือนหนึ่งเท่าใดล่ะ
ประมาณ70-80บ่
อืม เจ้าก็มีแต่เบิ่งโทรทัศน์แล้วก็ใต้หลอกไผ
สองเดือนแสนปลาย โดย
ตู้เย็นพัดลมบ่มี
บ่มี
พัดลมบ่มีบ่อีหล่ะ
มี
โอ้ มีอยู่
โดย
ถ้าบ่มีพัดลมใจขาดเด้แบบนี้เนาะ
โดย
พัดลมตัวใหญ่หรือตัวน้อย
พอกลาง
ปานกลาง
โอ้ปานกลาง
บัดเวลาเจ้าไปหอกไปเฮียนก็เอานี่บ่ปิดไว้
โดย
เอ้าบัด
ประตูเพิ่นเนาะอันนี้
เป็ดไก่บ่อนกระโดดขึ้นบ่มันคืออั่น
บ่
อืม
ไปจนเบิดอั่นทางนี้
บ่
อืม
ย้านว่าไก่เข้าไปกินโงะกินข้าวข้าวสารเจ้าตั้งไว้หั้นน่ะ
เอาแล้วอันเด้อแม่นวลสิถามเด้อ
โดย
แล้วพ่อใหม่เจ้านี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอีหล่ะ
ก่อสร้าง
งานก่อสร้าง
อืม
โดย
เป็นแบบรับเหมาบ่หรือว่าเป็นลูกน้องเพิ่น
เป็นลูกน้อง
รายวัน
รายเดือน
รายเดือน เดือนหนึ่งเท่าไหร่
โดย 3 ล้านบ่
3 ล้าน
3 ล้าน 4 ล้าน ประมาณนี้
โอ้ ได้ 3-4 ล้านก็ได้เงินเก็บได้นี่แม่นบ่
อืม
ก็บ่
บ่ได้
ค่าใช้จ่ายหลาย
โอ
ค่าใช้จ่ายห้ลาย
ใช้จ่ายหลายอ่ะแม่นวันสิถามความรู้สึกเด้อ
โดย
เอาแรกๆเอาแบบที่ว่าใจอยากได้ใจตั้งไว้นี่ความคิดเจ้าแบบ เพื่ออนาคตเจ้าอยากได้หยังอีกล่ะมากที่สุด
อยากได้เรือน อยากได้เรือนอยู่
ฮะ อยากได้เฮือนอยู่
โดย
อืม
อยากให้มันดีกว่านี้หลังใหญ่กว่านี้แม่นบ่
โดย
หือว่าสิมายิ้มแอบแป๋วหมู่ไว้ล่ะ
โดย
โอ
อืม้
ฮอดน้องเขาเวลาเขาเรียนนำเจ้านี่
จักโมงนะ
เข้าโรงเรียนจักโมงลูก
2 โมง
2 โมงตอนนี้บ่ายโมงพอไปแล้วบ่หรือว่าแนวใด
2 โมง
ก็พอไปแล้ว
โอ้เพิ่นเข้านี่ 2 โมง
ไกลบ่ไกล ไกลอยู่บ่
ก็บ่ได้ไกล
อืม
ให้แม่นว่าคุยกันจักหน่อยเนาะ
โดย
อืม ก็คืออยากได้ที่สุดนี่คือเฮือน
โดย
แต่เก็บเงินไว้จักก้อนได้ซะเดี๋ยวนี้ มีจักก้อนได้บ่
บ่มี
บ่มี
โดย
ถามพ่อกับแม่น่ะบ่
ก็บ่
ค่ำมาแล้วถามเพิ่นเด้อบัดนี้ ว่าอันพ่อเอ้ยแม่เอ้ยว่าอันลูกขอถามแหน่ อันเงินที่เจ้าหานี่ได้เก็บในเมียนอยู่บ่ว่าสิ อืม เถือว่าบ่ได้เดะจึกจักบาทเดียวเลยเนี่ย
เนาะ
<laughs> อ่าคือว่าแหละพอแต่ได้กิน
ส่ำสิปลูก ส่ำสิปลูกสิสร้างก็สร้างนี่เลยบ่น้องละ
โดย
เพิ่นแบ่งให้เราอยู่บ่นี่ดินตอนนี้
ก็แบ่ง แต่บ่แม่นของเรา ต้องได้ซื้อ
อืมถ้าว่า
ได้ซื้อ
อืม
สิปลูกสิสร้างอยู่นี่ก็ต้องได้ชื่อเพิ่น
เพิ่น โดย
แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิขายเท่าใดก็ยังบ่รู้
เพิ่นว่าขาย40,000
40,000
ไปฮอดกกอันนั้น
อืม
กกงิ้วอะ
40,000คือเฮ็ดหลักไว้ข้างในแท้คือเป็นแดนเป็นหยังข้างในแท้ล่ะ
เพิ่นบ่รู้ เพิ่นอยากเฮ็ดแดนไว้
โอ้เฮ็ดแดนไว้
อืม มาคั่วแต่กี้หั้นแหละเนาะ
โดย
อืม
ก็ถือว่าอันแบบว่าเพิ่นก็แบบว่าดึงเคยกับอันผู้นี้ก็นับถือกันเป็นอันน้องก็เป็นเอื้อย ฮักแพงกันเนาะเพิ่นยังมีน้ำใจแบบ
โดย
อืม
ว่าเอาแม่ทางน้องเพิ่นมาอยู่ดินเพิ่น อืม ฝนตกก็รั่วแล้วนี่เนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
อืม
อืม
เป็นไม้กลมเนาะแบบว่ามอดเจาะได้เนาะสาวนวลเนาะ
แม่นอันนี้ก็คือ
เป็นไม้กลมได้นี่
ผ้านี่ก็ยังคิดได้ก็เป็นผ้าอันไม้เหี้ยหรือผ้ากระจาดเนาะ
อืม
อันนี้มันเป็นกระดาษนี่ถูกน้ำมันก็เปื่อยแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
เอ้า
อืม
เวลาฝนตกนี่มันบ่อันนั้นบ่เปียกเบิดบ่อีหล่ะ
เวลาฝนฟ้าฝนสาดเข้ามาเนาะ
อืม
ยังมีผ้าอันนั้นสำรองไว้
อืมต้องมีแนวรองไว้อีก
อะไรเจ้านอนทางไหนอีหล่ะประตูทางเข้าเลยบ่
นอน ทางนี้
อ้าว
อืมมุ้งหลังเดียว
มุ้งดางเดียว
อืม
คือนอนบ่อนประตูเข้าเลยอีหล่ะ
อือ
จะได้ให้พ่อให้แม่นอนทางนี้เจ้าสินอนส่งพ้น
บ่มักนอนหม้องมันแคบ อยากนอนหม้องที่มันกว้าง
โอ
อื้ม
ได้ถามแม่อยู่บ่ว่าอันเคยคุยกับแม่อยู่บ่เรื่องเฮือนนี่ล่ะ
ก็บ่
อืม บ่แบบว่าคิดแบบว่าเออแม่เอ้ยว่ายามใดเราสิได้เฮือนคือหมู่จั่งซี้ซั้นเคยถามแม่อยู่บ่
ก็เคย
อืมได้แม่ตอบว่าแนวใด
ก็บ่อันนี้ บ่มีเงิน
อืม
อืมอืม
แม่ตอบบัดเดียวว่าบ่มีเงิน
โดย
อืม
น้องปลาจีน
บ่ได้ถามแม่อีกบ่ว่าแม่เก็บไว้เท่าใดแล้ว
เพิ่นก็บ่ได้เก็บ
อืมเขาจะได้ซื้อกินซื้ออยู่
ก็คือว่าแหละเนาะ
โดย
หามาก็คือว่าใช้จ่าย ซื้ออยู่ซื้อกินแหน่
อันแล้วอันทางอันน่ะครอบครัวทางพ่อได้ไสล่ะเพิ่นบ่มีดินมีดอนบ่
ก็บ่มี กัน
อืม เพิ่นก็บ่มี
โดย
ก็เลยมาอยู่นำเมียนี่
โดย
เพิ่นก็เป็นบ่าวโสดบ่มาเอาแม่เจ้า
เพิ่นก็ เพิ่นตอนนั้นเพิ่นเคยมีเมียแหละ เมียเพิ่นตายท้องกลม
อื
โอ
มตายท้องก้ลม
ตายท้องกลม
โดย
เคยมีเมียแรกและถือพาตายท้องกลม
โดย
ถือว่าเป็นอันน่ะพ่อกะหม้าย
โดย
อืม
มาเอาเมียฮ้าง แม่นบ่อีหล่ะ
โดย
เออ
แบบลูกติดเลาก็บ่มีอีกบ่
บ่มี
แบบ อืม
บ่มีแล้วเจ้าคนแรกตายแล้วก็แม่เด้
บ่ย้านว่าแบบได้คนแรกแหละ
อื
ใหญ่แหละ
ม
ย้านว่าคนที่สองเนาะย้านว่าตายท้องกลมนะ
อันนี้บ่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเจ้านี่น้อยละเนาะ
อืม
โดย
เอ้าใช้สะถ้วยบวงเจ้าได้ซะ
อยู่ใน
อยู่ใน
โอ้ยในไสน่ะ
เอาไว้นี่
เออ
อืมเบิ่งหาแม่นอนช่องๆมึงก่อนดู เฮ้ย
นี่
อืม
ไส โอ้ย เท่านี้บ่ล่ะ
โดย
อ้าว จักใบอันนี้
สามสี่ใบ
สามสี่ใบ
โดย
เวลาฝนตกก็เข้ามาเฮ็ดอยู่ในนี่แหละเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
เออเวลาเลิก
ทางนั้นน่ะคือพ่อกับแม่นอน
ก็ทางน้องเพิ่นก็ออกไปเฮ็ด
โดย
อันนั้นบ่ผ้าห่มนอนน่ะ
โดย
พ่อน่ะอายุจักปีแล้วพ่อนี่
บ่รู้
เพิ่นเฒ่าเติบบ่
ก็
ส่ำบ่ผู้มากี้นี่
ประมาณนั้นบ่
ประมาณนั้นบ่
เอ้า เจ้าอยู่นำกันเนาะ
เอ้อ ถามเพิ่นก็บ่มักตอบ
สังเกตบ่ได้ เอ้าเพิ่นบ่มักเว้าโอ้ยล่ะ
เออ
โดย
เพิ่นก็แพงเจ้าอยู่ติ
ก็แพงอยู่
บ่ได้ฮ้ายบ่ได้เครียดเจ้าติ
โดย
อืม
ป้าเบิ่งมันอยู่บ้านนอนน้องก็เนาะแบบขออนุญาตเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยแบบหันใจยากเลยล่ะเอ้ย
อืม
เขียนยังไว้หัวมันนอนน่ะ
ก็ตารางเรียน
โอ
เอ้อ
สำคัญบ่อีล่ะ
โดย
เรียนมื้อนั้นมื้อนี้
โอ นั่นบ่
ภาษาลาวบ่ คณิตศาสตร์ อังกฤษ <laughs> แม่นบ่
โดย
มื้อใดถือ เรียนวิชานี้ก็ถือแบบนี้ไป
เอาเข้าโรงเรียนได้ไสล่ะ เอาเงินไปบ่แต่ละมื้อ
ก็เอาเงินไป
เอาจักพัน
5-6 พันบ่ ประมาณนี้
5-6,000ไปซื้อหยังลูก
ก็ไปซื้อน้ำกิน
ได้แต่ซื้อน้ำ
โดย
ขนมก็บ่ได้เด้เนาะกินอยู่บ่เจ้าขนมก็
ก็กินอยู่
<laughs> ยากเลยเนาะ อืม
ก็ถือว่าเฮือนอันนี้เนี่ยคือว่าเจ้าอยู่มาแต่เกิดบ่แต่น้อยบ่หรือว่ามีบ่อนหนึ่งเนาะจะเว้าความหันเนาะ
โดย
มีบ่อนหนึ่งแล้วก็มาอยู่นี่ อยู่นี่ก็คือสิหลายปีเติบ
อยู่หั้นก็แบบอยู่ดินเพิ่นบ่
แม่น
อืม น้ำในไปกินไสน้องหล้า
ซื้อเอา
ซื้อเอา
โดย
อืม
ซื้อน้ำกินเอา เนาะ
เพิ่นว่าไปตักอยู่นำดอกนำสางหั้นน่ะ
แม่นวลมื้อนี้ก็มาถ่ายถามเนาะเรื่องราวเกี่ยวกับน้องเพิ่นพี่น้องเห็นแต่หลายช่องที่เข้ามาหาน้องวันนี้มาพ้อตัวจริงแล้วก็สถานที่อยู่อาศัยเพิ่นก็เฮือนซานนานเป็นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าในหมู่บ้านนี้คือสิบ่มีเนาะอีล่ะเจ้าคนเดียวแม่นบ่
โดย
อืม ความฝันนี่อยากได้เรือนเป็นหลักเนาะ
โดย
อืม
มีนวลถามข้อหนึ่ง
อยากมี ถามหยังเนาะ
เห็นอันน่ะเฮือนซานเฮาส่ำนี้แหละคิดอายหมู่อยู่บ่อีล่ะ
ก็คิด
คิดอยู่
โดย
เพราะว่าเจ้าก็เริ่มเป็นสาวแล้วเนาะ13 ปีแล้ว เออ คิดว่าอายก็เฮาก็ต้องรับสภาพเฮาเนาะเป็นอยู่ของเฮา เฮ็ดจั่งใดหาได้ก็พอจะได้ซื้อกินซื้ออยู่ อ่ะมื้อวันอาทิตย์วันเสาร์เด้อีหล่ะสิอันเฮ็ดหยัง
ก็อยู่เรือน
อยู่เรือน
โดย
เจ้าเคยไปเกี่ยวข้าวรับเจาะรับจ้างอยู่บ่
อืม
บ่เคย
อ้าว
บ่ได้ไปนำแม่บ่
บ่
แต่เจ้าเป็นอยู่บ่ซั้นล่ะ
แบบว่า
เป็นแต่ดำนากับลกกา
โอ
อืม้
เออๆ
เวลาเกี่ยวทางน้องอาจจะบ่ได้ไปเพราะว่าช่วงเพิ่นเรียนเนาะ แต่ช่วง
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แบบว่าทางน้องเพิ่นปิดเทอม
อืมๆๆ
ทางน้องเพิ่นอาจจะได้ไปนำแม่
แม่นๆรถถีบนี้ได้ไผเอาให้ซะ หึ
อั่น บ่าวพร
โอ
บ่าวพร้
เนาะ
ขี่นี่บ่ไปแต่ละมื้อ
ก็บ่
เอ้า
บ่ได้ขี่
บ่ได้
ป๊ารถถีบคือล็อกข้างในแท้ล่ะอันนี้ ถือว่าบ่ได้ใช้งานมันบ่อันนี้
ก็ใช้อยู่
ล็อกทางหน้าล็อกทางหลังบ่
เพิ่นแพงบ่จักดอกอันนี้ฮะเห็นมันใหม่แล้วแพงไว้บ่ดอก
โดย
เออคือบ่ขี่เพิ่นซื้อมาให้ขี่
เอาไว้ขี่
ในยามจำเป็น
โดย
โอ้
ยามใดจำเป็นเจ้าที่สุด
ยามแม่ใช้ไปซื้อหม้องร้านไกลก็ไป
อืมอ้าวเวลาขี่ไปร่ำไปเรียนขี่ได้ซะ
ก็ขี่ไปก็ย้านเขาเฮ็ด
โอ้ย้านหมู่เฮ็ด
โดย
รถเจ้าเพ
อืมแพงถนอม
อืม
มีเขาก็เฮ็ดใส่
บ่
โดย
ก็เลยจอดไว้แบบนี้
โดย
อ้าวจอดไว้มื้อนี้เขาบ่มาเฮ็ดบ่ดอก หึ
ก็บ่ ล็อกไว้
อ๋อดอกไว้
จอดไว้อยู่เรือนเราเนาะ
โดย
อืมไปโรงร่ำโรงเรียนแบบเรามัวแต่ไปเรียน
อื
เขาเจ้าลักมาออกมาเฮ็ดบ่
ม
บางเทื่อเขาก็มาติดรถ เขาก็เฮ็ดแนวมันเพน่ะ
อืม
อืมอืม
ทางน้องเพิ่นมักย้านนั่นนี่
แม่เจ้านี่คือไปเกี่ยวข้าวคุมื้อหรือว่ามีมื้อหยุดอยู่บ่อีหล่ะ
คันยามมีคนจ้างก็ไป มื้อ
โอ้
รายวันเท่าใดนั่นน่ะ
150,000
คนละ 150,000 สองมื้อก็300,000
อืมก็ถือว่า เขาเจ้าจ้างแพงอยู่เนาะ อืม
วันละ100กว่าบาทเนาะ
อา
170-180 บาทผู้เป็นเจ้าเป็นเงินไทย เอ้าจั่งใดสะบัว
อือ
ถึงเวลาน้องเพิ่นไปร่ำไปเรียนได้บัดนี้ มีโอกาสได้แม่นวลสิเข้ามาดินนำใหม่เด้อ
โดย
เออ เบิ่งสิเอาเงินให้น้องพอได้ไปโรงร่ำโรงเรียนเลยล่ะเด้อ
โดย
ได้ซื้อกิน
เช้านี้แม่ให้เท่าใดซะเช้านี้
ให้ 10 บ่
10,000
โดย ไปซื้อ
อืม
อืม
หมากม่วง
อ่ะแม่นวลเอาให้ซื้อกินเด้อ50,000เด้อ อ่ะบ่ได้ซื้อน้ำซื้อใน
ขอบใจ
<gasps> ยิ้มหวานแท้ๆเนาะ ຈັ່ງໃດແມ່ນວນກັບປ່າເລີຍລະເດີ.
ໂດຍ.
ສູ້ໆ ສູ້ການຮ່ຳການຮຽນແດ່ ເຈົ້າກໍໄປໂຮງຮຽນກໍເອົາໃຈໃສ່ເລື່ອງໂຕນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ກໍຄືພໍ່ຄືແມ່ເພິ່ນກໍແບບຫາເງິນມາໃຊ້ມາຊ່ອຍລ້ຽງເຈົ້າ. ຈັ່ງໃດກັບປ່າກ່ອນອີ່ລະ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ກໍຄືເຮືອນຊານລານແປ້ນຂອງເພິ່ນເນາະ. ໂອ້ ສາວນວນກໍເພິ່ງມາເຫັນແດ່ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ເຮືອນຊານລານແປ້ນເພິ່ນ. ນີ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານລານແປ້ນຂອງນ້ອງເພິ່ນເນາະ. ຄັ້ງແລກທີ່ເຂົ້າມາຫາທາງນ້ອງເພິ່ນ ກະ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເຫັນແລ້ວກໍບໍ່ໜ້າເຊື່ອເນາະ ເພາະວ່າເຮືອນແຕ່ລະຫຼັງນີ້ ນີ້ມີແຕ່ຫຼັງໃຫຍ່ໆ ແລ້ວກໍເຮືອນຫຼັງນັ້ນກໍຫຼັງບັກໃຫຍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ເຮືອນນ້ອງນີ້ເນາະ ຫຼັງນ້ອຍໆນີ້. ຈັ່ງໃດກໍວອນທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ຜູ້ທີ່ເມດຕາສົງສານທາງຄອບຄົວນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກຊ່ວຍຢາກສູ້ອຸປະຖຳທາງນ້ອງ ເລື່ອງຫຍັງເນາະ ກະຕິດຕໍ່ພົວພັນທາງເຮົາໄດ້ເດີເນາະ ຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທຸກໆທ່ານ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນລະເລັກລະນ້ອຍເນາະ ໃຜຢາກຊ່ອຍນ້ອງເພິ່ນເຂົ້າມາ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ ແລ້ວກໍກົດຕິດຕາມໃຫ້ທາງສາວນວນແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຊກັນໄປຕໍ່ໆເນາະ ເພື່ອໃຫ້ທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຫັນ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ເນາະ ກໍໄປແລ້ວ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.